เออไม่ได้กลับมาเล่นเกม FGO นะ แต่ได้ข่าวว่า meltlilith ได้รับการปรับความสามารถอีกแล้วเหรอ เยียดเปียก เจ้าเก่งถึงไหนเนี่ย วันนี้เนี่ยผมเลยอยากจะมาให้ดูว่ามิวจังหลังจากปรับมาแล้วนะครับผมนางเก่งอภิมหาเก่งยังไงนั่นเองครับผม และตอกย้ำความเป็นลูกรักของเอ่อค่ายเกมนี้นะผมของเกม FGO นะครับผมสำหรับ meltlilith นะครับผม ก็มาดูกันละกัน แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูกันว่ารากเหง้าของเธอเนี่ยตอนที่เธอเนี่ยเป็น servant ในเกม FGO ตอนแรกๆนั้นน่ะตัวเธอเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมในช่วงแรก มันมีข้อเสียอะไรถึงต้องปรับมาขนาดนี้เนี่ยที่ปรับมาตอนนี้นะ กลายเป็นตัวที่โคตรเก่งไปแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดู skill แบบดั้งเดิมของนางกันก่อนแล้วกันนะครับ ก็มาที่ skill แรกนะครับผมเป็น skill ที่เพิ่งเปลี่ยนมาล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งได้ทำการปรับมาเลยนะ ซึ่ง skill เดิมๆของนางเนี่ยผลของมันก็คือลบสองครั้งนะผมอยู่สาม turn และได้รับดาว critical เมื่อกดใช้ skill นั่นเองครับ skill ที่ สอง จะเป็นการเพิ่ม Attack นะครับผมให้กับตัวนางเองขึ้นมาสาม turn แต่มีข้อเสียคือเมื่อกด skill นี้ไปแล้ว มันจะลดเกราะของนางลงมา สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสาม turn นั่นเอง ส่วน skill ที่สาม skill นี้เนี่ยดั้งเดิมของนางเลยก็คือเป็น skill ลด damage โฮกุของศัตรูทุกตัวนะครับลงมาหนึ่ง turn และยังลด damage โฮกุของคนในตี้ทุกคนเป็นเวลาหนึ่ง turn ด้วยเหมือนกัน ส่วนนี้เนี่ยถือเป็นข้อเสียใน skill ของนางนะทั้งสาม skill นะ และจริงๆ แล้ว skill นี้เนี่ยของนางเนี่ยมันยังมีผลอย่างสุดท้ายอยู่ นั่นก็คือมันจะให้ผล delay buff นะครับ คือต้องรอหนึ่ง turn เนี่ยนางจะได้รับ buff เพิ่ม damage โฮกุขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่ง turn นั่นเองครับ เอาละครับผมอันนี้เนี่ยคือ skill ดั้งเดิมของนางเลยนะ ก่อนที่นางจะถูกปรับ ซึ่งเอาตรงๆเลยเนี่ย skill ของนางทั้งสาม skill แบบดั้งเดิมนะ มันก็ดูไม่แย่นะครับ ถึงจะมีข้อเสียอะไรบ้างยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย แต่ถ้าเข้าใจการใช้งาน skill ของนางจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากครับ ซึ่ง skill ที่เหมือนจะใช้ยากในตอนแรกเลยก็คือ skill ที่ สาม ของนาง เพราะ skill นี้เนี่ยในการที่เราเนี่ยจะใช้ความสามารถของนางได้เต็มที่นะครับ คือต้องรอหนึ่ง turn นะครับ เพราะมันเป็น delay buff นะ เพราะงั้นเวลาที่เราอยากจะอัดศัตรูให้ตายใน turn ที่อยากจะใช้โฮกุของนางเลยเนี่ย ก็อาจจะต้องรอหนึ่ง turn เพื่อทำให้ดึงความสามารถของนางออกมาให้มากที่สุดนั่นเองครับ และก็แน่นอนว่า skill ที่ สาม ของนางก็คือ skill แรกที่โดนปรับเลย เพราะมี delay buff เนี่ยแหละครับ พอปรับมาแล้วเนี่ยจากที่เราต้องรอหนึ่ง turn ถึงได้รับ skill เพิ่ม damage โฮกุใช่ไหมครับ คราวนี้เนี่ยไม่ต้องรอแล้วครับ สิ่งที่เปลี่ยนมาก็คือในตอนที่นางกดใช้ skill เนี่ย นางสามารถได้ skill เพิ่ม damage โฮกุขึ้นมาเลยนั่นเอง และที่สำคัญจากแต่ก่อนได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมพอปรับมาใหม่เนี่ยเพิ่มความแรงโฮกุขึ้นไปอีกตามเลเวลของ skill ที่เราอัพไปนะครับ buff เพิ่มความแรงโฮกุของนางเนี่ยจะ buff ได้สูงสุดคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม คือเพิ่มมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ ถ้าเราอัพไป skill เต็ม สิบ แล้วอะไรอย่างนี้นะ ส่วนผลอย่างอื่น เช่นลดความแรงของโฮกุของศัตรูเนี่ย แล้วก็ของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมันยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะอันนี้ อันนี้คือครั้งแรกในการปรับ skill ของเมลนะ มาดูครั้งที่ สอง กันนะครับ ซึ่งครั้งที่สองนะครับ จะเกิดขึ้นกับ skill ที่ สอง ของนาง จากตอนแรกที่เพิ่มค่า Attack ให้กับนางใช่ไหมครับผมค่า damage เนี่ย พอปรับมาแล้วเนี่ย จะมีการได้ buff เป็นรูปดาบบวกด้วย มันจะอยู่ สาม turn ซึ่งไอ้ buff นี้เนี่ย บอกเลยว่าอย่างโกงนะครับ มันคือ buff ที่เวลานางตีศัตรูแล้วเนี่ย ด้วยการตีธรรมดานะ การ์ดธรรมดาของนางเนี่ย Quick Art Buster อะไรอย่างนี้เนี่ย ทุกครั้งที่นางตีไปเนี่ย นางจะได้ buff การเพิ่ม damage critical มา สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ และจะอยู่ สาม turn ซึ่ง buff cri นี้เนี่ย มันจะขึ้นมา หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง การโจมตีธรรมดาครับ หรือคือการ์ดหนึ่งใบของนางนั่นเองครับผม แล้วลองคิดดูนะครับ ถ้านางตีธรรมดาด้วยการ์ดสามใบเนี่ย damage critical นี่อย่างล้นเลยนะ นี่ยังไม่นับในการที่จะนำนางเนี่ยไปเล่นกับ บี บี Summer แล้วก็ให้ บี บี Summer เนี่ยล็อกการ์ดการโจมตีให้กับเมลอยู่คนเดียวนะ บอกเลยว่าโคตรเดือดเลยครับผมโคตรอันตรายเลยตัวเมลเนี่ยนะครับ critical ขึ้นมารัวๆเลยครับผมเนี่ยปรับมาสอง skill นี้เนี่ยเมลก็แทบจะอย่างโกงแล้วล่ะครับ แต่ทางผู้พัฒนาบอกไม่นะครับผมเราต้องปรับอีกนะครับ ปรับ skill ที่ หนึ่ง ไปด้วยเลยจ้า ซึ่ง skill ที่หนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกไปก่อนนี้มันเป็น skill ที่ดีมากอยู่แล้วนะครับ ได้หลบแถมได้ดาว cri ไปใช้เนี่ยคือดีแล้วนะ แต่ล่าสุดเลยเนี่ยเขาก็ปรับมาแล้วนะครับ ซึ่งผลอันเก่าเนี่ยมันยังอยู่นะ เพิ่มเติมคือได้รับการชาร์จเกจโฮกุขึ้นมาอีกนะครับผม oh my god คราวนี้เนี่ย meltlilith ครบเครื่องจบได้ด้วยตัวเองเลยครับ มีทั้งหลบเพิ่มดาวชาร์จเกจโฮกุ เพิ่ม damage ปกติ เพิ่ม damage โฮกุ คือเก่งเกินไปแล้วเปล่าแบบนี้เนี่ยนะครับ มันจะลุกลักเกินไปมั้ง <laughs> ตัวอื่นที่ยังไม่ได้ปรับเนี่ยก็มีเยอะนะ แต่นี่เนี่ยรอปรับเมลครบทุก skill เลยนะครับผม โอ้โห บอกเลยว่าของโคตรดีนะ meltlilith เนี่ย ส่วนที่ยังไม่ได้ปรับอย่างสุดท้ายเนี่ยของเมลเนี่ยก็คงเป็นโฮกุครับ ผลโฮกุของนางตอนนี้คือโฮกุเดียวโจมตีศัตรูตัวเดียวนะ และยังมีผลลบ buff ของศัตรูอีก ไอผลลบ buff นะมันจะลบ buff หลังจากใช้โฮกุใส่ศัตรูไปแล้วนะหลังจากเตะไปแล้วนั่นเองครับ และผลที่รับหลังจากใช้อีกก็คือเพิ่มประสิทธิภาพของการ์ด quick ขึ้นมาสาม turn ให้กับตัวเมลนะครับผม ก็ยิ่ง overcharge มากขึ้นนะครับ ก็ยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพของการ์ด quick มากขึ้นนะครับ อันนี้เนี่ยยังไม่เปลี่ยนไปนะ แต่ก็ไม่แน่นะผมอนาคตเนี่ยไหนๆปรับ skill มาสาม skill แล้วเนี่ยปรับโฮกุของเมลหน่อยก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ ลองสมมติดูว่าหากโฮกุของ meltlilith นะครับ ก่อนที่เมลจะเตะใส่ศัตรูนะผมเมลเนี่ยก็ดันไปลบ buff ของศัตรูออกก่อน และก็เพิ่มประสิทธิภาพของการ์ด quick ของเมลขึ้นมาก่อนใช้โฮกุนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะผมลองนึกภาพดูนะผมสภาพนะครับ ปรับมาจริงๆนี่คือเมลนี่อยู่ระดับ god เลยนะผม คือมันจะเก่งเกินไปแล้วมั้งแบบนี้นะครับ คือถ้าปรับมาเนี่ยคือเก่งเกินไปเปล่าน้องนะครับสำหรับตัว meltlilith นะครับ ซึ่งเอาตรงๆเลยครับ ถ้าถามความเห็นของผมเลยก็คือเมลปรับแค่ skill สามเนี่ยมันก็เก่งมากแล้วครับผม skill สามที่นางเนี่ยมี delay buff นะครับ คือการที่ไม่มี delay buff เนี่ยเมื่อปรับมาแล้วนะครับ มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แต่ทาง dev เนี่ยรอปรับซะทุก skill นะครับ จนนางเนี่ยเก่งมากๆเลยครับผมลูกรักเลยแหละ คือแต่ก่อนเนี่ยอย่างที่บอกตอนที่ยังไม่ปรับอะไรเนี่ยเวลาใช้โฮกุกับ skill เนี่ยบางทีต้องรอ delay หนึ่ง turn ถึงจะใช้ skill พร้อมกับโฮกุได้อะไรแบบนั้น เพื่อทำให้ให้ตัวนางเนี่ยโจมตีแบบว่าแรงๆได้ทีนึงเลยอะไรแบบนั้นเนี่ยมันก็ต้องรอหนึ่ง turn อะไรแบบนั้นนะเมื่อมี delay buff นะครับแต่พอปรับมาแล้วเนี่ยเข้าใจได้เลยว่าลบข้อเสียไปหนึ่งอย่างเลยนะใน skill ที่สาม แค่นี้เนี่ยผมว่าเก่งมากเลยครับในตอนนั้นนะ แต่พอตอนที่ปรับ skill ที่ สอง มาอีกเนี่ย บอกเลยว่าเมลนี่เตะแหลกมากเลยครับ combo กับการสร้างดาว บวกตัว sup ที่มีเพิ่ม buff critical แรงๆ และตัวนางก็เพิ่ม critical อยู่แล้วเนี่ย เตะทีนี้หน้าแหกหมดเลยครับ แล้วพอมาตอนนี้เนี่ยยาลูปรับ skill ที่หนึ่งมาให้เพิ่มการชาร์จเกจโฮกุ อย่างที่พูดไปตอนต้นนะครับ ครบเครื่องและ skill นะครับ เหลือแต่ปรับโฮกุให้ตัวเมลเนี่ยได้ buff ก่อนเตะแล้วก็ลบ buff ของศัตรูออกก่อนที่จะเตะนะครับ ถ้าได้ปรับมาขนาดนี้นะ บอกเลยว่าตัว meltlilith นี่เป็นภัยพิบัติระดับอเวนเจอร์แล้วครับ คือสำหรับ main meltlilith อย่างผมเนี่ย มันก็เป็นการดีมากๆเลยแหละครับ เพราะเป็นตัวละครที่เราชอบและปรับมาเก่งโคตรๆขนาดนี้เนี่ย ยังไงเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่อวยเมลนะครับผม ก็ปรับมาให้เก่งเกินหน้าเกินตาชาวบ้านขนาดนี้นะครับผม แล้วก็ตอนนี้เนี่ยได้ข่าวว่า FGO เอ็น เอ กำลังมีตู้นางเข้ามาอยู่ ใครสนใจเนี่ยสนใจความเก่งของเมลในอนาคตก็จัดไปนะ ขอให้เปิดได้ก็แล้วกัน แต่ถ้ายังลังเลอยู่เซิร์ฟ เอ็น เอ นะ เก็บเพชรของท่านไว้ให้ดีแล้วกัน เพราะว่าอีกไม่นานนะครับสำหรับเซิร์ฟ เอ็น เอ เนี่ย เดี๋ยวถ้าตัวใหม่เนี่ยก็จะเข้ามาแล้วนะครับ ในเซิร์ฟ เอ็น เอ นะ ก็คือแคสโตเรียนั่นเองครับ ใครไม่อยากโดนหลอกให้เสียเพชรไประหว่างทาง ก็เก็บรอไว้เลยครับผมเกรงรอไว้เลยนะครับ ไปรอเปิดกวินแคสก่อนก็ได้นะครับ ส่วน meltlilith เนี่ยเดี๋ยวนางก็จะ rate up ขึ้นมาในภายหลังแน่นอนนะผมถึงเราจะพลาดไปตอนนี้นะครับใครอยากเก็บเพชรไว้ไม่อยากไปเสียให้ meltlilith เนี่ยก็รอไปใช้ตู้แคสโตเรียทีเดียวก็ได้ครับผมสำหรับ เอ็น เอ นะ ส่วนเซิร์ฟ เจ พี นั้นนะตอนนี้ตู้กาชารู้สึกว่าจะไม่มีนะเห็นมีแต่น้องช้างกับ บี บี Summer และตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีตู้ใหม่มาหรือยังนะครับ ตอนที่ผมทำอยู่เนี่ยผมยังไม่ได้เช็คเลยครับเพราะว่ายังไม่ได้เล่นเซิร์ฟ เจ พี เท่าไหร่นะครับ พูดถึงแล้วเนี่ยรอบนี้เหล่าซากุระเฟสเนี่ยก็ได้ปรับมาเกือบหมดทุกตัวเลยนะครับผม เดี๋ยวส่วนของตัวอื่นเนี่ยจะมาพูดในวันหลังกันแล้วกันนะครับ ผมอาจจะมาพูดนะ เพราะที่ปรับมาใหม่ๆเนี่ยนี่ก็เหมือนกับปรับมาให้โกงกว่าเดิมอีกหลายตัวเลยนะครับสำหรับซากุระเฟสนะ ต้องบอกว่าสำหรับไอ้นี่มากกว่านะครับผมสำหรับตัวซากุระไฟว์นะครับผมพวกเหล่าลูกๆของ บี บี อะไรเงี้ยนะครับผมก็สมจริงๆนะสำหรับซากุระเฟสนะไม่มีตัวไหนไม่เก่งเลยนะครับเอาละครับผมวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับ มาทำคลิปอวยเมลซะหน่อยแล้วกันลูกรักของทาง FGO เขานะครับผมก็มาดูนะว่าตัวนางเก่งยังไงบ้างนะครับในตอนนี้นะครับแต่คนที่เล่นอยู่ประจำแล้วก็น่าจะรู้อยู่แล้วมั้งนะว่าตัวนางเก่งยังไงเนาะอันนี้ก็เผื่อคนไม่รู้แล้วกันนะครับตอนนี้ผมก็กลับมาเล่นเฉพาะกิจแป๊บหนึ่งนะครับก็มาทำคลิปซะหน่อยนะครับก็แบบคิดถึงนะคิดถึง <laughs> ก็โอเคครับผมคลิปวันนี้ก็มีเท่านี้นะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นยันจบนะครับส่วนใครอยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์อะไรมาได้เลยนะครับผมและดูคลิปนี้กันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับส่วนคลิปหน้าจะมาตอนไหนเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ